สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Crypto News ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนสนใจกัน คือเหรียญ CRO หรือ Cronos จากแพลตฟอร์มใหญ่อย่าง Crypto.com นั่นเองครับ เราจะมาดูกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยว่ามันเป็นมายังไง มีพัฒนาการอะไรสำคัญสำคัญบ้าง แล้วตอนนี้มันยืนอยู่ตรงไหนในโลกคริปโตเอ่อรวมถึงอนาคตที่เขามองมองกันไว้ด้วยครับ ใช่ครับ คือเป้าหมายเราวันนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจแก่นของ CRO จริง ๆ นะครับ ตั้งแต่อ่าแรกเริ่มเลย พัฒนามายังไง แล้วก็บทบาทณปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ จากไอเดียแค่บัตรเดบิตคริปโตเนี่ยนะครับ มันกลายมาเป็นการมีบล็อกเชนของตัวเองได้ยังไง น่าแกะรอยมากครับเรื่องนี้ ถ้าให้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งปี สองพันสิบหก เลย ตอนนั้นมีบริษัทชื่อ Monaco เกิดขึ้นที่ฮ่องกง เขาเน้นเรื่องบัตรเดบิตเลยนะสำหรับใช้จ่ายด้วยคริปโตโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็ถือเป็นไอเดียที่แบบว่าค่อนข้างใหม่ในตลาดเลยนะคะ
ครับผม แล้วพอมาปี สองพันสิบแปด เขาก็เปลี่ยนชื่อครั้งใหญ่เป็น crypto dot com ที่เรารู้จักกันนี่แหละครับ พร้อมกับเปิดตัวเหรียญ CRO ออกมาด้วย ตอนนั้นยังเป็นโทเค็นแบบ อี อาร์ ซี ยี่สิบ บน Ethereum อยู่เลย
อืม ซึ่งเป็นมาตรฐานยอดนิยมในยุคนั้นนะคะ
ใช่ครับ ราคาเปิดตัวตอนนั้นก็อยู่ราวๆ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด ดอลลาร์ แล้วก็เคยลงไปต่ำสุดๆ เลยนะ ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองสอง ดอลลาร์ในปี สองพันสิบเก้า
แต่ประเด็นสำคัญตรงนี้นะคะเอ่อการรีแบรนด์จาก Monaco มาเป็น Crypto dot com เนี่ย มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อเฉยๆนะคะ มันสะท้อนวิสัยทัศน์ที่ใหญ่ขึ้นมากๆ คือเขาไม่ได้มองแค่เรื่องบัตรเดบิตแล้ว แต่ตั้งเป้าจะสร้างเป็นระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ของตัวเองเลยค่ะ
อ๋อ คือมองไปไกลกว่าแค่ผลิตภัณฑ์เดียวแล้วตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องการเป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับคริปโต
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ก็มาถึงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ
ปีนั้นสำคัญมากค่ะ
ครับ มีการเปิดตัว Cronos Chain ซึ่งเป็นบล็อกเชนของตัวเองเลย จุดเด่นมาก ๆ ของ Cronos Chain คือมันเข้ากันได้กับ อี วี เอ็ม หรือ Ethereum Virtual Machine
อืม อันนี้เป็น key เลยค่ะ
ใช่ครับ มันทำให้ดึงนักพัฒนา ดึงแอปพลิเคชันต่างๆ จากฝั่ง Ethereum ซึ่งใหญ่มาก ๆ เนี่ย ให้มาใช้งานบน Cronos ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็ยังสร้างบน Cosmos เอส ดี เค อีกด้วย
การที่สร้างบน Cosmos เอส ดี เค นี้ก็ช่วยให้ตัวบล็อกเชนสามารถทำงานร่วมกับเชนอื่น ๆ ในเครือข่าย Cosmos ได้ดีขึ้นด้วยนะคะ เพิ่มความสามารถในการทำงานข้ามเชนหรือ interoperability
ผลก็คือทำให้เหรียญ CRO เนี่ยครับกลายเป็นเหรียญหลักหรือ native token ของเครือข่าย Cronos ไปเลย ไม่ต้องเป็นแค่โทเค็นบนเชนอื่นอย่าง Ethereum อีกต่อไป
ถ้าเรามองในภาพรวมนะคะ การมีบล็อกเชนเป็นของตัวเองเนี่ย เอ่อ มันเป็นการปลดล็อกครั้งใหญ่มาก ๆ เลยค่ะสำหรับ Crypto dot com และเหรียญ CRO มันคือการเพิ่มประโยชน์ใช้สอย หรือที่เราเรียกว่า utility ให้กับเหรียญ CRO โดยตรงเลย ไม่ต้องไปพึ่งพา Ethereum ลดปัญหาเรื่องค่าธรรมเนียมหรือ gas fee ที่แพงบน Ethereum ได้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ มันเปิดประตูสู่โลกของ DeFi หรือ Decentralized Finance เอ็น เอฟ ที แล้วก็ DApps หรือแอปพลิเคชันแบบกระจายศูนย์ใหม่ๆ ที่จะมาสร้างบน Cronos ได้โดยตรงเลยค่ะ สร้าง Ecosystem ของตัวเองได้จริง ๆ
โห ฟังดูเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่จริง ๆ นะครับ แล้วในปีเดียวกันนั้นเองก็มีอีกเรื่องที่ฮือฮามาก ๆ เลย คือการเผาเหรียญ CRO ครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ เผาเยอะมาก
จาก supply เริ่มต้นที่ตั้งไว้หนึ่งแสนล้านเหรียญ ถูกเผาทิ้งไปถึง เจ็ดหมื่น ล้านเหรียญ
โห เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เหลือ supply หมุนเวียนในระบบจริง ๆ แค่ สามหมื่น ล้านเหรียญเท่านั้นเอง
ตามหลักเศรษฐศาสตร์พื้นฐานเลยนะคะ การลดอุปทานหรือ supply ลงมหาศาลขนาดนั้น ด้วยการเผาทิ้งเนี่ยเอ่อโดยทฤษฎีแล้วมันก็น่าจะส่งผลดีต่อราคาในระยะยาวนะคะ เพราะเหรียญมันหายากขึ้น มีจำกัดมากขึ้น แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ ค่ะ มันมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก ทั้งเรื่องความต้องการใช้งานเหรียญจริง ๆ สภาวะตลาดโดยรวมในตอนนั้น และหลังจากนั้น ซึ่งพอมาถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ ถ้าเรามองย้อนกลับไป ผลกระทบต่อราคาจากการเผาเหรียญครั้งใหญ่วันนั้น ก็ยังดูอืมไม่ได้ชัดเจนอย่างที่หลายคนคาดหวังไว้เท่าไหร่
อ๋อ คือถึงจะเผาไปเยอะ แต่ราคาก็ไม่ได้พุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในระยะยาวเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ อาจจะเพราะว่าปัจจัยตลาดอื่น ๆ มันกดดันอยู่ หรือนักลงทุนอาจจะให้น้ำหนักกับเรื่อง utility หรือประโยชน์ใช้สอยของเหรียญมากกว่าแค่ความหายากเพียงอย่างเดียวสำหรับเหรียญประเภทนี้นะคะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อย ณ วันนี้เลย ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ราคา CRO ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ข้อมูลล่าสุดที่ดูมานะครับ ราคา CRO ตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่งหก ดอลลาร์สหรัฐ Market Cap หรือมูลค่าตลาดรวมก็อยู่ราวๆ สี่จุดสี่เก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม ก็ยังถือว่าเป็นเหรียญที่มี Market Cap ค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ
ใช่ครับ อยู่อันดับที่ สามสิบหก ของตลาดคริปโตโดยรวม แต่จุดที่น่าสังเกตมาก ๆ เลยคือ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ราคาของ CRO ถือว่าค่อนข้างนิ่ง หรืออาจจะเรียกว่าซึม ๆ ก็ได้ เมื่อเทียบกับเอาคอยตัวอื่น ๆ หลายตัวที่ฟื้นตัวได้ดีกว่า
ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ และมันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่าทำไมราคาถึงยังดูไม่ฟื้นตัวแรงเท่าที่ควร ทั้งๆที่มีecosystem ของตัวเองแล้ว มีการพัฒนามาตลอด มันอาจจะมาจากภาพรวมของตลาดคริปโตเอง ที่อาจจะยังไม่ได้เป็นขาขึ้นเต็มตัว หรือยังมีความผันผวนสูงอยู่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีปัจจัยเฉพาะตัวของ Cronos และแพลตฟอร์ม Crypto.com เอง ที่ส่งผลกระทบอยู่ เช่น บางทีอาจจะมีความกังวลเรื่องกฎระเบียบต่างๆ ที่ยังไม่ชัดเจน ซึ่งกระทบกับ Exchange ใหญ่ ๆ ทั่วโลก หรืออาจจะเป็นเรื่องของการแข่งขันในตลาด Layer วันที่สูงมาก ๆ ในตอนนี้ค่ะ
การแข่งขันสูงนี่เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ สูงมาก ๆ แล้วก็ถ้าพูดถึงการคาดการณ์ราคาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ข้อมูลที่ออกมาค่อนข้างจะกว้างมากเลยค่ะ มีตั้งแต่การคาดการณ์ที่มองว่าอาจจะลงไปแถวแถว ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง ดอลลาร์ ไปจนถึงมองว่าอาจจะขึ้นไปได้ถึง ศูนย์จุดสามสองเจ็ด ดอลลาร์เลยทีเดียว
โอ้โห range กว้างมากเลยนะครับ
กว้างมากค่ะ แล้วถ้ามองยาวไปถึงปี สองพันสามสิบ ยิ่งหลากหลายเข้าไปใหญ่เลย มีตั้งแต่ ศูนย์จุดสองหก ไปจนถึง หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์สหรัฐ
หนึ่งดอลลาร์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นมุมมองที่ค่อนข้างเอ่อ bullish มาก ๆ นะคะ ปัจจัยขับเคลื่อนที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ให้ความสำคัญ ก็หนีไม่พ้นเรื่องเดิม ๆ ค่ะ คือการเติบโตของ DeFi บน Cronos การนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ เรื่องของ เว็บ ทรี Gaming และแน่นอนคือทิศทางโดยรวมของตลาดคริปโตทั้งหมด แต่ถ้าเอาแบบเสียงส่วนใหญ่หรือ consensus ณตอนนี้นะคะ ยังมองว่าน่าจะเป็นการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าค่ะ โอกาสที่จะเห็นราคา CRO แตะ หนึ่ง ดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ คงจะ อืม ยากสักหน่อยค่ะ
เข้าใจครับ คือเป็นการเติบโตตาม Ecosystem มากกว่าการเก็งกำไรระยะสั้น ๆ เนาะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
ทีนี้เราลองมาสรุปภาพรวมกันหน่อยดีไหมครับว่า ณ ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ข้อดีกับข้อควรพิจารณาของเหรียญ CRO มีอะไรบ้าง ถ้าพูดถึงข้อดีที่เห็นชัด ๆ เลยนะครับ อย่างแรกก็น่าจะเป็นเรื่องผลตอบแทนจากการ staking บนแพลตฟอร์ม crypto dot com เอง ที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับคนที่ถือเหรียญนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น utility ที่จับต้องได้ง่ายสำหรับผู้ใช้งานแพลตฟอร์ม
ครับ แล้วก็มีพวกส่วนลดค่าธรรมเนียมต่างๆ เวลาเทรดบน crypto dot com การได้สิทธิพิเศษในการเข้าร่วมกิจกรรม หรือซื้อ token sale อะไรพวกนี้
อืม พวก perks ต่างๆ ที่ผูกกับการใช้งานแพลตฟอร์ม
ใช่ครับ นอกจากนั้นก็คือการเติบโตของระบบนิเวศ Cronos เอง ถึงแม้ราคาเหรียญอาจจะยังไม่ไปไหน แต่ก็ยังเห็นโปรเจกต์ DeFi หรือ เอ็น เอฟ ที ใหม่ๆ เกิดขึ้นบนเชนอยู่เรื่อยๆ
และอีกข้อที่มองข้ามไม่ได้เลย คือความน่าเชื่อถือของแบรนด์ crypto dot com เองนะคะ ถึงแม้จะมีประเด็นเรื่องราคาเหรียญ แต่แบรนด์เขาก็ยังแข็งแกร่ง มีฐานผู้ใช้งานเยอะมาก แล้วก็ยังเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ในวงการกีฬาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ สร้างแบรนด์ awareness ได้ดีมาก
จริงครับ เรื่องสปอนเซอร์นี่เขาทุ่มทุนเยอะจริง
แต่ทีนี้เราก็ต้องมองอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ คือข้อควรพิจารณา หรืออาจจะเรียกว่าเป็นความเสี่ยงก็ได้
ๆ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยก็คือผลงานด้านราคาในปีนี้ที่เราคุยกันไปแล้วว่ามันไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับคู่แข่งหรือ altcoin อื่น ๆ อันนี้นักลงทุนก็ต้องพิจารณาเรื่องผลตอบแทน อย่างที่ สอง คือความเสี่ยงด้านกฎระเบียบหรือ regulation ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่สำหรับแพลตฟอร์ม Exchange แบบรวมศูนย์ centralized exchange ทั่วโลกเลย ไม่ใช่แค่ crypto dot com ซึ่งความไม่แน่นอนตรงนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นและราคาได้เสมอ
อันนี้เป็นความเสี่ยงของทั้งอุตสาหกรรมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความเห็นในชุมชนหรือ community sentiment ที่ก็มีทั้งคนที่ยังเชื่อมั่นในระยะยาว และคนที่อาจจะเริ่มกังวล หรือผิดหวังกับราคา ก็มีความเห็นที่แตกเป็นสองฝั่งอยู่เหมือนกัน และสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ก็คือการแข่งขันที่ดุเดือดสุด ๆ จากบล็อกเชน layer หนึ่งอื่น ๆ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ค่ะ ทั้งเรื่องความเร็ว ค่าธรรมเนียม นวัตกรรมใหม่ ๆ ซึ่ง Cronos ก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อแข่งขันให้ได้ตลอดเวลา
สรุปแล้วถ้าให้มองภาพรวม CRO ในตอนนี้ก็คือเป็นเหรียญ Utility ที่มีความผูกพันกับ Ecosystem ของ Crypto dot com อย่างแข็งแกร่งมาก ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จุดแข็งคือมี use case ที่ชัดเจนในระบบนิเวศของตัวเอง แต่ในแง่การลงทุนเพื่อหวังผลตอบแทนด้านราคาเพียงอย่างเดียว อาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนเหรียญอื่น ๆ ในบางช่วงเวลา และแน่นอนว่าก็ยังคงมีความเสี่ยงตามธรรมชาติของตลาดคริปโตเคอเรนซีโดยรวมอยู่ค่ะ
เอาละครับ สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมการเดินทางของเหรียญ CRO กันไป พอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่แนวคิดเริ่มแรกตอนเป็นโมนาโก การพัฒนาครั้งสำคัญสู่การเป็น Cronos Chain บล็อกเชนของตัวเอง สถานะในปัจจุบัน และมุมมองต่างๆ ทั้งโอกาสและความท้าทายที่มีอยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้
การทำความเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็น่าจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่า CRO มีบทบาทและตำแหน่งแห่งที่อย่างไรในระบบนิเวศที่ใหญ่มากของ Crypto.com แล้วมันเชื่อมโยงกับเทรนด์ใหญ่ ๆ ในโลกคริปโตอย่าง DeFi หรือ NFT ยังไงบ้าง ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่สนใจเหรียญประเภท Utility Token ที่เน้นการใช้งานจริงในระบบนิเวศที่ชัดเจนแบบนี้ แต่ก็มีประเด็นหนึ่งที่เอิ่มน่าทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
ครับผม
คือการที่เหรียญมันผูกติดกับความสำเร็จและทิศทางของแพลตฟอร์มที่เป็นศูนย์กลางอย่าง Crypto.com มากขนาดนี้เนี่ย ในระยะยาวแล้วมันจะกลายเป็นจุดแข็งที่สร้างความแตกต่าง หรือว่ามันจะกลายเป็นข้อจำกัดกันแน่ เมื่อเทียบกับบล็อกเชนอื่น ๆ ที่อาจจะมีความเป็นกลางหรือมีความกระจายศูนย์มากกว่า อันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลองไปพิจารณากันต่อดูค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยครับว่า ความผูกพันกับแพลตฟอร์มมันเป็นดาบสองคมหรือเปล่าในระยะยาว
ใช่ค่ะ
เอาละครับสำหรับวันนี้เนื้อหาของเราก็ครบถ้วนแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์มาก ๆ เลยครับ
ยินดีค่ะ
และสำหรับท่านผู้ฟังนะครับ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตเคอเรนซีแบบนี้อีกสำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ